นึกว่าขอ ให้ทานคนยากคนจนด้วยนะจ๊ะ ได้โปรดเมตตาสงสาร คนแก่คนเฒ่า ขอเงินสักยี่สิบบาทสามสิบบาท ฉันจะเอาไปซื้อข้าวกินจ้ะ
เฮ้ย นี่กูมาเจอขอทานนี่หวะ
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปคุยก่อนดิ
ได้
หวัดดีป้า
สวัสดีจ้ะ
เรียกป้า น่าโดนขอทานถีบหน้า ก็ผมพูดกับไอ้นี่ไปเจ้าค่ะ
พูดใครพูดใคร
พูดกับมึงไงสองคน
เออ
ป้าเป็นอะไรเนี่ย
เออเป็นขอทานจ้ะ
ทำไมมาเป็นขอทานนะป้า
เออป้าไม่มีจะกินจ้ะ
แล้วทำไมป้าไม่มีจะกินนะ
บ้านป้าจนจ้ะ
แล้วทำไมบ้านป้าถึงจนนะ
โคตรพ่อโคตรแม่ไม่มีตังค์จ้ะ
สมควร
สมน้ำหน้า
สมควร
เออก็ถามถาม
โดน โดน
กวนส้นตีนซะขนาดนั้น
อะไรกัน
หาย
เอาเถอะคือว่ากูว่าคืนนี้แหละ ไม่ได้จบดีแน่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มึงจะพ่นทำไมวะ
กันยุงยุงมันกัด
ไปตกตกใจหมด
เอ้าไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวขอทำบุญหน่อยแล้วกัน
เออ
ไอ้เติ้ล
ใจดีขึ้นมาหน่อย
พระเจ้าค่ะ
เอาตังค์มาทำบุญนี่
ได้พระเจ้าค่ะ
ไอ้เติ้ลบริจาคทรัพย์ไปก่อนเลยมึงอะ
แม่งรวยก็รวยขับเอาผาดตังเสือกไม่พกติดตัว
ลงทุน
ก็ผมพูดกับไอ้นี่พระเจ้าค่ะไม่พูดกับพระองค์เลย
อะไรก็ไม่โยน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่ไม่เอาผาดนี่ขับเข้างานมาขับธรรมดาไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ต้องเปิดกระจกรถให้รู้ว่ากูนั่งเอาผาด
โอ้ ไอ้เติ้ลเขาจอดรถจอดรถแล้วยุงมันอยู่ในรถ
เอ็นบอกก็ไม่ได้ต้องนั่งตรงมานั่งตรง ต้องชะโงกหน้ามาเหมือนหมานั่งรถ
เฮ้ย ไม่เห็น ลุงฟ้าไอ้บ้าหัวหน้าเรา
ก็ผมมาตมาโอ๊ยโอ๊ย
อะไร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 
เป็นอะไร
เหรียญบาท
โถ่ควาย มุกนี้ใครเขาเล่นกัน
เออ
อย่าอ่อนลิเกเงินแสนเล่นมุกเหรียญบาทมึงบ้าปะเนี่ย
เผื่อเขาจะหา
อย่าให้กูเห็นมึงเล่นอีกนะ
โทษจ้ะ
กูไม่ชอบมุกนี้
จ้ะ
เอามา
มุกโบราณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไร
เหรียญบาท
เฮ้ย ไหนว่าไม่เล่นไง
ปัญญาอ่อนทั้งคณะ
เอาตังไปป้าแล้วก็ช่วยไปให้พ้นไกลตาฉันด้วย
ขอบใจจ้า
เอาไปซะ
ใจดีจังเลยพ่อหนุ่ม ลูกแม่
เอางานเข้าแล้ว
ลูกแม่จริงๆด้วย
ใครลูกมึง
เฮ้ยกูจำได้กูเคยเจอแล้วเนี่ย
กูไม่เคยเห็น
เห็นอักษรจอจานบนใบหน้าจึงจำได้
กูเคยเจอ
คนพาช่วยตะลิงพังเจอแล้วเบื้อง หลัง อักขระ
ใครลูกมึง
อักษรตัวจอเห็นกันจะจะ พระคุณบุญพระล้นพ้น เหมือนพระนำพาได้มาพบ วงจรบรรจบ วันจาก สิบสองราศี มีอุปสรรค ตอนนี้พ้นฟากลมฝน
มึงหลีกทางกูไปซะ
เหมือนพ้นเมฆหมอกออกหลังม่านพบแสงตะวัน สว่างเหมือนพบดวงจันทร์วันหมอกจางเจอแล้วเบื้องหลัง ลูกหล่น รอยสักจากฉัน จึงชายตัวจอมั่นใจ ลูกโจร
เฮ้ยกู กูจำได้แล้วกูจำได้แล้ว
ลูกแม่ฉันสักหน้าลูกเอาไว้
เฮ้ยเฮ้ย
สร้างความแปลกใจให้ราเชน
มึงรู้จักเขาเหรอ
จอจานทางนี้ ลูกแม่ยังไม่ตาย
หยุดบริพาทตัดพอได้ฟังอีขอทานข้าว
แม่พูดจริงๆ
อย่ามาปากกล้าร้องกล่าวในสิ่งที่พระ หลุดพ้น
ลูกแม่
ตัวจอมีค่าที่อยู่บนฟ้าศักดิ์ศรี มีค่าเกินคน
ทำอะไร แม่พูดความจริง แม่จำได้ เมื่อครั้งที่มีสรภูมิรบ แม่อุ้มลูกไป แต่ก่อนที่ลูกแม่จะหายแม่ได้สักเอาไว้บนหน้าหัวตัวจอ นั่นคือสัญลักษณ์ ว่าคือลูกแม่เจ้าคือลูกของจอน
อีแก
ลูกแม่จริงๆ
มึงอย่าเอ่ยคำบริพาทด่ากู มึงบอกว่าจอคือลูกโจร จอไม่ใช่ลูกโจร มึงดูดิ ตัวจอไม่ใช่ลูกโจร ไอ้ตั้น
พระเจ้าค่ะ
ไอ้บอก
จอจานหมายความว่า
จอเจียว
เฮ้ย
เฮ้ย มึงแปลผิดแล้ว
อ๋อแปลว่าเจ้าพระเจ้าค่ะ
นี่คือจอลูกเจ้าไม่ใช่จอลูกโจร
ไม่ใช่ ลูกโจร
มึงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
ลูกโจร
ลูกเจ้า
ลูกโจร
อย่าไปทำเขาบาปกรรม
ลูกโจรเจ้าเป็นลูกของ
หรือมึงจะหาเรื่องตาย กูกำลังอารมณ์ไม่ค่อยดีด้วย
ทำไม
เดี๋ยวมาเจอคนเยี่ยงมึงเนี่ย อาจจะฆ่ามึงตาย
พ่อมึง พ่อมึงชื่อขุนโจรคลังแสง
พ่อกูคือชัยเชษฐ์
คลังแสง
ชัยเชษฐ์
ไอ้ขุนโจรคลังแสงคือพ่อของมึง
เฮ้ย กูให้เวลามึงสามวินาที ออกไปให้พ้นตากู ถ้าหากแม้กูนับหนึ่งถึงสาม กูก้าวเท้าไม่แต่ก้าวเดียว นั่นคือมึงตาย หนึ่ง
ทำอะไร
สอง
แม่เป็นแม่เจ้าจริง
สาม
อย่าไปฆ่า
ไปไป
นี่แหละ